อกข้างซ้ายแทบเต้นไม่ไหวเมื่อตอนที่เธอมายืนจ้องตา นี่คือเธอตั้งใจใช่ไหมที่เข้ามาคอยรบกวนหัวใจ
แกล้งทำไม่รู้ทำเป็นไม่เห็นยังเล่นมองกันจนมันเริ่มอาย มาปั่นทำไมให้เสียการทรงตัว
เธอมาทำใกล้ชิดมาทำสนิทนี่เธอได้ขอฉันก่อนหรือเปล่า
ถ้าเธอมีสิทธิ์ที่ไหน ฉันต้องยอมเธอใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่สนแต่คนไม่เคยก็เลยต้องฟอร์มกันหน่อยนิด
I'm falling, I fall in the fast interaction make it feel like boom.
Baby, you are Miracle เธอทำฉันเขินเธอรู้ตัวบ้างไหม เหมือนใจมันระเบิดตอนใกล้เธอ Baby, you are Miracle
ถ้าเธอรู้ตัวว่ามีคนแอบคิด เธอช่วยเก็บให้มิดด้วยนะเธอ
It's all about the
Mi-Oh-Miracle
ทุกสิ่งสวยงามเพราะเธอนะ
Mi-Oh-Miracle
ก็เธอจริงใจใช่ไหม
จริงไหมก็ไม่รู้
ก็ต้องฝากให้เธอช่วยพิสูจน์
เธอคนเดียวเท่านั้นที่จะตอบเรื่องที่ฉันอยากรู้
ฉันไม่คิดว่าจะมาเจอใครที่เหมือนเธอ เธอทำให้ใจฉันสั่น Oh baby
ไม่ผิดแต่ที่ต้องรับผิดชอบอะต้นเหตุที่ทำให้เป็นแบบนี้
มีแต่เธอ มีแต่เธอคนเดียวนี่แหละ
นี่เธอมาทำใกล้ชิดมาทำสนิทนี่เธอได้ขอฉันก่อนหรือเปล่า
ถ้าเธอมีสิทธิ์ที่ไหน ฉันต้องยอมเธอใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่สนแต่คนไม่เคยก็เลยต้องฟอร์มกันหน่อยนิดนึง
I fall in the fast direction make it feel like boom.
Baby, you are Miracle
เธอทำฉันเขินเธอรู้ตัวบ้างไหม เหมือนใจมันระเบิดตอนใกล้เธอ
Baby, you are Miracle
ถ้าเธอรู้ตัวว่ามีคนแอบคิด เธอช่วยเก็บให้มิดด้วยนะเธอ
It's all about the
Mi-Oh-Miracle
ทุกสิ่งสวยงามเพราะเธอนะ
Mi-Oh-Miracle
ก็เธอจริงใจใช่ไหม
จริงไหมก็ไม่รู้ ก็ต้องฝากให้เธอช่วยพิสูจน์
เธอคนเดียวเท่านั้นที่จะตอบเรื่องที่ฉันอยากรู้
แล้วเธอชอบมากวนใจฉันป่ะ
หรือไม่จริงแล้วเธอผิดรู้เปล่า
อย่างนั้นฉันคงจะมีสิทธิ์พูดใช่ไหม ใช่ไหม
Baby, you are Miracle เธอทำฉันแค้นเธอรู้ตัวบ้างไหมเหมือนใจมันระเบิดตอนใกล้เธอ
Baby, you are Miracle ถ้าเธอรู้ตัวว่ามีคนแอบคิด เธอช่วยเก็บให้มิดด้วยนะเธอ
It's all about the
Mi-Oh-Miracle ทุกสิ่งสวยงามเพราะเธอนะ
Mi-Oh-Miracle ก็เธอจริงใจใช่ไหม
จริงไหมก็ไม่รู้ ก็ต้องฝากให้เธอช่วยพิสูจน์ เธอคนเดียวเท่านั้นที่จะตอบเรื่องที่ฉันอยากรู้